มีชื่อเรื่องว่า ชีวิตมันสั้น สวัสดีเชอรี่ ฉันมีอะไรบอกอะ กันไหม ไปสิ เออ ไปไป โอ้ my god รถชน
ป้าขอโทษ ป้าไม่ได้ตั้งใจ ไม่นะ
ป้าตาย ป้าชนหนู ป้าก็ต้องตาย
วันต่อมา
ประกาศนะคะ วันนี้ ร้านได้ไฟไหม้
ตอนกลางคืน วิญญาณอยู่ตรงนี้
วิญญาณชอบไล่ตาม ไม่ไปผุดไม่ไปเกิด
วันต่อมา
แม้แต่ตัวเองก็ไม่เว้น ตัวเองก็ต้องตาย ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปลืมติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ บายบาย